อ๋อมันเป็นน็อตเหรอเพิ่งรู้
ใช่ สกรูครับผม
<laughs> เพิ่งรู้ว่ามันเป็นน็อต
เอาดึงมา เราไหม
วันนี้ช่างมาทำประตูนะครับเอ้ยมันนำหน้าต่างแต่หน้าต่างเราอะเท่ากับประตู คือใหญ่มากนะฮะ ให้เขาทำให้พยายามจะไม่ถ่าย
ยังไง อ่ะ
ให้เขารำคาญเดี๋ยว
อย่าบานเด้อ
ขอดู เดี๋ยวเหล็กเราต้องหาวิธีจัดการ
เหล็กกับช่างกิโลขายได้พี่
เออ
เหล็กกับขอบมุ้งลวดพวกเนี้ย
เดี๋ยวรถขายของเก่าอ่ะเขาจะเอาไหม
ครับ เอาหมดแล้วพี่
เหรอ
ชอบไปได้
โดยส่วนใหญ่เอาใช่ไหม
เอาครับ
และไอ้เนี่ย
ไม้พวกเนี้ยพี่จะไม่ต้องหาที่เขามารับซื้อประตูเก่าไม้เก่าพวกนั้นอะ
โอ้ โหแต่เสียดายไอ้ตัวกระจกจัง
กระจก
เสียดายตัวกระจก
เก่าเอาใช้ก็ไม่ได้แล้วก็
แต่มันใช้ทำ ถ้าตัดกระจกได้จะดีมากแล้วเอาไปทำอย่างอื่น
เดี๋ยวนะพี่ ครับ ระวังนะ
แงะออกมาก็แตกแล้วพี่เพราะว่ามันเข้าอยู่ในนี้
นึกว่าจะเอาไปให้ด้วยถ้าไม่งั้นจะให้ค่าจ้างเอาไปให้ด้วยเลยขี้เกียจเพราะไม่อยาก จะนั่นไง โอ้ยระวังนะอันนั้น
ถ้าเอาไปผมเอา3 บานไปให้พี่ได้
เหรอ
1 2 3 บานเนี่ยแต่ไม้พวกนี้ผมไม่มีวิธีจริงๆ
ไม่เป็นไรไม้เดี๋ยวให้พ่อหั่น
ครับถ้าแกมีเครื่องมือทำตรงบนโต๊ะได้เลย
เป็นเล็กๆเออ
ผมเอา3 บานนี้ไปให้3 บานกระจก
ได้ใช่ไหม
ครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวไม้พ่อเขาชอบทำตอกเติกเดี๋ยวให้เขาจัดการทำเป็นโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมาไม้ไปให้
โอเค ต้องการอะไรเพิ่มป่ะ เอาน้ำเดี๋ยวเอาน้ำมาให้เอาน้ำเอาเครื่องดื่มมาให้นะครับอันนี้รื้อออกแล้วนะครับ ขึ้นมาดูแล้วก็ไอ้พวกนี้เดี๋ยวเขาจะเอาไปให้โอเค โล่งมาก อุ้ยเสียว สูง เดี๋ยวขอบไม้ก็ต้องเอาออกใช่ไหม รู้สึกขอบไม้ จะทำเป็นบานเลื่อนนะ นี่เขาขนของลงไปนะ ขน หน้าต่างลงไปให้เรา เดี๋ยวต้องไปเปิดน้ำปั๊มให้เขาเผื่อเขาจะล้างมือนะครับ นี่ก็เป็นอย่าง กำลังงัดแงะนะฮะ
บอกให้เขาทำนี่ก่อน
กำลังงัดแงะ ขอบหน้าต่าง
วางนี่ อันนี้ต้องผ่านี่ด้วย ผ่ากลาง
เดี๋ยว ต้องถึงมาไหนน่ะมันเองอยู่
มันต่ำมันมีผืน
ขยับรถให้นะ ครับอันนี้ซากของกรอบ หน้าต่าง ก็จะมาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวคงต้องหาวิธีทิ้งอะไรอันนี้ทิ้งชั่วคราวก่อนไม่รู้ขยะเขาจะเอาไปบ้างแต่คิดว่าคงไม่เอาไปหรอก ก็เป็นประมาณนี้ ตอนนี้เขาก็ทำอยู่ เดี๋ยวส่องกล้องไปดิ ไม่กล้าออกไป ขอบคุณครับ ว้าว 1,200 มาแล้วนะครับค่าไฟ จุกๆ 1,200เริ่มประกอบขอบแล้วนะฮะขอบเริ่มมาละ
ไม่ใช่ไม่เขา
ขอบเริ่มมาแล้วสีขาวเราเลือกสีขาว
เก็บ
เอานี้ก็ได้
แล้วทำไมบ้าง
ได้
เอา
อันนี้
จบเข้าไป
โครงมาละ โครงมา
ได้แค่นั้นสเก็ตมันเป็น
เอาแค่นี้พี่ ที่เราเอามุมนั้นออก
ไม่อยากรบกวนช่างเขา มาเก็บตะปูพ่อ
มาอย่าเพิ่งเขามาจอดนี้ เขามาจอดตรงนี้
ไปกวาดพูดแล้ว
ตอนนี้สังเกตการ
เขาไม่เอาไม้เลย
ฮะ
เขาไม่เอาไม้เลย
อะไร ไม่ใช่ก็มันเป็นบานเลื่อนไงมันก็ต้องอย่างเงี้ย
ทั่ วรับช่วยกันเลยไม่เอาไม้เลย รับไม่
เสียงดังหน่อยนะ
นั่นเห็นไหมเขากวาดเราเขามากวาดเรา
ไม่เป็นไร อันนี้ช่างมากวาดให้ ตกลงสีกระจกเป็นสีอะไรเนี่ย โอเค สีกระจกสีดำ นึกว่าเป็นสีเขียว อันนี้บานข้างนะครับทำเป็นบานเดียวเลย ตอนแรกมันเป็นสองเปิดไปสองบนล่างอะแต่อันนี้ทำเป็นบานเดียว แล้วก็มีมุ้งลวด บานข้างมีมุ้งลวดให้ป่ะ มีใช่ไหมโอเคบานข้างมีมุ้งลวด ใกล้สำเร็จแล้ว ใกล้ความเป็นจริงแล้ว
ตั้งแต่ว่าของคนที่ไปครับ งาน
เสียวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> กูเขาหล่นลง
ตรงนี้
ตอนนี้กำลังตอก
บ้านน้องเรายังได้นี่
เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จแล้วกัน ตอนนี้เขากำลังยาอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านนี้กัน นี่ประกอบขอบเสร็จละ อันนี้ใช้ iPhone 15 ถ่ายนะครับ ซูมขนาดนี้ก็โอเคนะ ถึงจะไม่เท่า S อะไรก็แล้วแต่นะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่า Note 20 Ultra ครับพระเจ้าขึ้นเส้นนะฮะ เลยไม่กล้าซื้อของเขาต่อนะ ก็ กลัวนิดนึง ปกติเป็นติ่งซัมซุงอยู่นะ โอเค
เดี๋ยวที่เรื่องกับผ้า
ซิลิโคนประกบกลางยังไม่ได้ยิน
ไม่ได้
ไม่ไล่ทีเดียว
อันนี้ประกอบจะเสร็จแล้วนะครับ นี่นะ อันนี้เขารับประกันให้ แต่ฝนแรกยังไม่มานะ เพราะนี่เราทำตอนเมษา เดี๋ยวเราต้องดู
ลังได้มาเดี๋ยวเอาลังนั้นไปเด้อ
ว่าฝนมาจะเป็นยังไง จะซึมจะรั่วไหม อะไรยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากัน
พาไปกินก๋วยเตี๋ยวมีไงโอเค
เดี๋ยวจะเอาทิปให้พนักงานกัน นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่างบอกว่ายังไม่ต้องเช็ดทำความสะอาดอะไร รอให้ตัวซิลิโคนอะไรเงี้ยเซ็ตตัวให้ดีก่อนสัก 2-3 วัน แล้วก็ค่อย ทำอะไรก็ทำ นี่นะฮะเขายาซิลิโคนไว้ให้ หน้าต่างก็เป็นแบบนี้ด้านข้างนะฮะด้านข้างจริงๆมันเป็น2อันนะ แต่ พอตอนนี้เราเหลือบานเดียวนี่ มันก็กันแสงแดดได้พอควรนะ ปิดก็ปิดขึ้นมาอย่างนี้ หัก เดี๋ยวกันนะ ปิดขึ้นมา แล้วหักล็อกนะครับ แล้วก็ปิดไปปึ๊บมันเป็นแม่เหล็กนะฮะ อันนี้ก็เปิดไป ออก ประมาณนี้ เนี่ยมันติดสายไฟอะไรจากบ้านไหนนะก็ไม่รู้ว่าบ้านเราหรือบ้าน แล้วก็เปิดพอประมาณ
ให้คนเขาติดให้
เราก็เปิดพอประมาณ แค่นี้
ไม่กี่ตังค์นะ
แล้วเดี๋ยวอันเนี้ย มันกว้างมากทีนี้เราก็จะต้อง เสียตังค์อีกแล้วล่ะ เราจะต้องติด เหล็กดัด ไม่งั้นเรามีสิทธิ์ตกลงไปได้ อันตรายมาก เห็นไหม มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วมันโผล่ลงไปได้เลยซึ่ง มันน่ากลัว แต่ทำสวยงามเห็นไหมมันเท่าตัวคนเลยมันอันตราย คือมันเซลงไปได้ คือไม่เข้าใจว่าเจ้าของบ้านคนเก่าเนี่ยเขา คิดยังไงกับการทำหน้าต่าง3บาน คือเหมือนทำอะไรให้มันแบบเวอร์กับชาวบ้านชาวช่องอะแล้วมันไม่ work เนาะ มันไม่ work สำหรับเราอะจริงๆก็ ให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวต้องเช็ดกำแพงอะไรไป ตามเรื่องอาจจะติดแอร์ ก็ขอจบคลิปแล้วกัน เพียงแค่นี้นะฮะ ทำไป เรียบร้อย ตามนี้กระจกก็เป็นสีดำนะ บัง แสงได้ดีกับอันเก่าเยอะ อันนี้หน้าต่างด้านข้างนะครับแล้วก็ หน้าต่างเก่ามันจะเป็นหน้าต่างแบบ ดันเปิดแต่อันนี้เรา ทำเป็นบานเลื่อน เราก็เจ้าของบ้านเขาสร้างไว้แบบ ผิดปกติอะหน้าต่างมันใหญ่ทีนี้ เราก็คงต้องการที่จะมีราวเป็นเหล็กดัดนะฮะ ยังไงช่วยดูด้วย สรุปนะครับหน้าต่างคือมันเป็นหน้าต่างใหญ่ใช่ไหมแล้วพอทำเสร็จปุ๊บ เพิ่งรู้ว่าคนสามารถตกไปได้ทั้งคนเลยก็เลยต้อง มีเหล็กดัดสั่งทำเหล็กดัดอันนี้ 4,500 นะฮะ ทำไวมากไม่กี่วันเขาก็เอามา ส่งให้เราเรียบร้อยออกเอิกอะไร ติดแน่นหนามากไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราเปิดปุ๊บเนี่ย เราสามารถ ตกลงไปได้เลยอ่ะ
อันนี้ นี่ไม่ต้องแล้วอันนี้ไม่ต้องนั่นนะ
ทีนี้เราไม่ต้องกลัวอะไรละ
ไม่ต้องมีช่องลมแล้วถ้าติดแอร์เนี่ยก็ปิดเลย
ใช่ถ้าติดแอร์ก็ต้องปิดเลยเดี๋ยวขอพูดก่อนแป๊บหนึ่ง ก็เลย ดีขึ้นเพราะมันมีราวเพราะว่า
ทีวีได้ดูทีวีได้
เจ้าของเก่าเนี่ยเขาอะไรของเขาไม่รู้ทำแบบ โอเวอร์อ่ะ คือหน้าต่างมันควรจะเป็นลักษณะหน้าต่างเนาะตามลักษณะบ้านนี่ทำหน้าต่างเหมือนประตูหน้าต่างแบบอันเก่ามันจะเปิดไป3บานอย่างเงี้ยแล้วมันเปิดไป3บานแล้วมัน ไปชนกับสายไฟอย่างเงี้ย คือคนคิดก็คิดแบบ ไม่รอบคอบอ่ะเราพอเราเปลี่ยนเป็นประตูเลื่อนปุ๊บ มันก็ต้องมีราวเหล็กนะเพื่อกันไม่งั้นมันจะเสียวมากในการเปิดออกไปอันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู
ได้
เผื่อใคร
นี่ต้องเอากระจ
เผื่อใคร จะทำหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เชื่อว่าบ้านส่วนใหญ่คงไม่เป็นอย่างนี้หรอกที่หน้าต่าง เต็มบานเหมือนบานประตูอย่างเงี้ย อันนี้มันก็เป็นเหมือนตัวดูด
ไม่ได้
แล้วเราก็ รูดอันนี้มาได้
เดี๋ยวฝนเข้า
อย่างนี้นะฮะมันก็กันสมมุติเราถอดเสื้อผ้าอะไรก็ไม่เห็น
ไม่ฝนเข้า
อันนี้เราเปิดระบายอากาศก่อน ก็ตามนี้นะอันนี้จบคลิปของจริงละ ก็เสียเงินไปเบ็ดเสร็จแล้วหลายหมื่นนะฮะ แต่ว่า ไม่ได้ออกเอง นะครับ ก็เอามาให้ดูเฉยๆ ก็เผื่อเป็นไอเดียกันนะ แต่คิดว่าไม่มีใครทำอะไร ไม่มีบ้านไหนเขาทำหน้าต่างอย่างนี้หรอกหน้าต่างคือลักษณะหน้าต่างมันไม่ควรจะเหมือนประตูไง ตามที่เราเคยฟังมาแล้วอะ โอเคครับจบคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวจะรีโนเวทอะไรก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะฮะห้องนี้อาจจะ ติดแอร์หรือยังไงเพราะว่าตั้งแต่ซื้อมานี่ยังไม่ค่อยได้ทำอะไรเกี่ยวกับบ้านเลย โอเคครับสวัสดีครับ